ปีศาจไร้กายพลันมาแล้ว นี่แน่ฮึบฮึบมา ใช้เวทไม่ได้ละสิวะ นี่แหละคือ anti เวทมนต์ meteor เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเศร้าไหมครับกับการที่ชีวิตนั้นไม่เคยมีอะไรเลยนะครับแม้กระทั่งแฟน แต่จริงนะครับทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยเงินนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องไป เติม Robux ที่เพจชานมหวานเย็นนะครับมีบริการ game pass แบบอื่นๆด้วยนะครับ เพจดีแนะนำเลยนะครับร้านอื่นอาจจะรอนานแต่ร้านนี้แป๊บเดียวนะครับเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กันใน map Clover Battlegrounds นะครับคุณผู้ชมเป็น map จากอนิเมะเรื่องแอสตานะครับกูไม่รู้มันชื่อแล้วไง กูนึกชื่อไม่ออกเพราะมึงเนี่ยแหละ มันคือแบบจากอนิเมะเรื่อง Black Clover นะครับคุณผู้ชมเป็นแบบ Battleground เหมือนกับ Hero Battleground หรือว่า One Punch Man นะครับ Battleground นี่นะครับ คือมันจะเลือกตัวละครเนี่ยมาสู้กันนะครับในเรื่องอนิเมะแอสตานะครับ เอาละครับซึ่งตัวละครในเกมนี้เนี่ยมีเยอะมากเลยครับมีแอสตานะครับแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยโอ้โหเยอะไปหมดเลยนะครับเพื่อนแอสตานะครับที่ใช้ลมแล้วก็ หัวหน้าหน่วยอาเจ๊เพลิงนะครับหัวหน้าหน่วยตั๊กแตนนะครับคุณผู้ชมคือมันเยอะมากเลยนะครับก็ลองมาเล่นดูนะฮะตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือแอสตานะครับเรามาเริ่มกันที่ตีปกตินะครับแบบนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อนข้างที่จะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับแล้วก็ skill หนึ่งฮึบ วันนี้สีเท่นะครับเป็นการพุ่งไปข้างหน้า skill 2เป็นการระเบิดนะครับรอบๆตัว skill 3ปั๊บปั๊บปั๊บเป็นการจับ combo skill 4นี่นะครับเป็นการทิ่มลงพื้นเหมือนเดิม ถือว่า effect skill ทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับอันนี้ถือว่าชื่นชอบเลยทีเดียวเชียวเอ๊บแม่มาดิเอ๊บแต่ผมไม่ชอบตรงที่มันค่อนข้างหน่วงนิดนึง ฮึบนี่โอ้โหใช้ยากแต่ว่านี่ปั๊บปั๊บโอ้ชิบหายครับอันนี้คือการแปลงร่างนะฮะแล้วมึงแปลงพร้อมกัน การโดนกันระหว่างแอตตี้เป็นบนกับลักเอ้ยทำไมเอากูเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดตัวแล้วบ้างโอ้โหกูมันเพื่อนกันแน่เลยนี่นะครับคือ skill ของการแปลงร่างของแอสตานะครับคุณผู้ชมสุดยอดมาก โอ้ย อันนี้คือลัก ผมชอบลักตรงที่แบบมันเทพเจ้าสายฟ้าเฮียมันเท่จัดอะ คือแม่งลุมกู โอ้ยกูเป็นเฟชชี่ฮัลโหลกูเป็น newbie อ๋อ แบบนี้ก็เป็นแบบที่เปิดใหม่นะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับแล้วมันก็ปิดไปพัฒนาต่อนะครับซึ่งผมไม่ค่อยชอบระบบ combat มันเท่าไหร่นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเห็นสองคนข้างหน้าตรงนั้นนะครับเราจะเข้าไปทำการแทรกแซงนะฮะระหว่างสองคนนั้น แอสตากับแอสตาด้วยโอ้โหสุดยอดเลยแทรกแซงหน่อย นี่กูโดนกูแทรกแซงโดนกู combo โหดนี่ combo โหดนี่ไงปั๊บ กูมาแล้วแทรกแซง ห่วยเอ้ยโดนยากจังวะนี่ กูจะได้แปลงร่างแล้วอีกนิดเดียวโอ้ยมียามีด้วย คุณมีหัวหน้าหน่วยกระทิงดำด้วยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าอันนี้น่าสนใจเน่ ยามีมาโฮเหรอเน่ปั๊บปั๊บเอาละครับคุณผู้ชมเราจะมา จัดการยามีมาโฮกันนะครับนี่จัดการหัวหน้าหน่วยกันเลยดีกว่า ด้วยพลังแอสตามาครับเริ่มกันเท่ skill ที่1นะฮะไปเลยเว่วิ่งเข้าไปครับปั๊บนี่นะครับพอโดนแล้วก็ทำการ เชือดเฉือนแบบนี้นะครับเร็วๆรัวๆปั๊บแทงเข้าไปนะครับมันหายไปไหนวะเนี่ย มาดินี่ warp ตี warp ตี warp ตีตีช้าหน่อยนะครับแต่ว่าชัวร์ ชัวร์มากโอ้ กูงุนยิดกูเป็นศูนย์นี่ครับ skill 3ปึ๊บ พอจับโดนแล้วก็บินขึ้นไป ปักนี่นะครับ Meteor นี่นะครับเริ่มไปที่ เอ้ย skill 1นี่ <laughs> วิ่งไปไหนคือผมชอบตรงที่มัน cooldown เร็วมากนะนี่ปั๊บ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 ชวบปัง ถึงกระตูดแหกกันเลยทีเดียวเชียวนะครับดู skill 2นะครับเป็นการจับนะฮะหลังจากนั้นก็ทุ่มแล้วก็เตะนะฮะโอ้ยโอ้ยกูโดนเวทเวลาเอ้ย เชี่ยมีจูเลียสด้วยโอ้โหขยับไม่ได้เวทเวลา ตึงจัดตึงโพดตึงอีหลีตึงคัก เรียบร้อยไงโดนกูไงรังแกไอ้โล้นรังแกคนหัวโล้นมันไม่ดีนะครับเพราะชีวิตจริงกูก็โล้นกูไม่ชอบ คนรังแกหัวโล้นโอ้โหเย้ย วนเวลาขยับไม่ได้อันนี้โกงมากโอ้โห มึงเติมซื้อปะเนี่ยโกงไงเนี่ยเอา กู combo โหด combo โหดโอ้ไปดีกว่าผู้ชมเปลี่ยนตัวกันดีกว่า เราจะไปเล่น อาเจเวทมนต์ไฟกันเลยดีกว่านะครับผมว่าน่าจะโหดแบบโหดมากๆนะคุณผู้ชม รอดูเว้ยเวทมนต์ไฟ โดนกูมาแล้วนี่มาแล้ว เวทมนต์ไฟ สิงโตนะครับสิงโตนำโชค โดนกูมาหัวหน้ายามิ อูมันแปลงร่างด้วยมาดิขอต่อยหน่อยได้ไหมโอ้โห ยังโคตรโหดต่อยทีหน้าสั่นหน้าสั่น skill 2ปั๊บอะไรวะเนี่ย skill 3นี่โอ้โหกูโดนยับโอ้โหจบกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหยามิโอ้โหยามิ เกิน อันนี้กูตายแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ต้องบอกก็รู้ มันไม่เข้าเว้ย skill 4ต่อยลงพื้นแบบไฟนะฮะเวลาหยุดกูไม่ได้แล้วเว้ย skill 1โอ้ย นี่โดนกูอย่าทำร้ายเขากูป้องกันเพื่อนปกป้องเพื่อนนี่โดนกู skill 2นี่ครับสับแล้วก็ ทำการ combo เห็นไม่ชัดเลย warp ตีแล้วก็ปุ้งต่อยเข้าไปนะครับในทีสุดท้ายนะครับเหมือนเอเวนของอาเจเนี่ยจะเป็นการ ต่อยซะส่วนใหญ่นะฮะโอ้ย ออกมาซะ นี่ มา bye bye นี่แหละเว้ยพลังของกูเอสวัตอัคคี เรียบร้อยแตก เอาละครับเรามาดูกันที่การแปลงร่างของอาเจเพลิงกันบ้างดีกว่านะครับฮึบ เอาละครับจะเป็นแบบไหนนะฮะต้องรอดูอ้าวดูที่มือนะครับโอ้โห มาแล้วครับพลังพิเศษ มือยืดได้ มาวาร์ปตีมี2 skill แค่นั้นเองนะครับ น่าจะเป็น skill ที่แรงมากๆนะครับเพราะว่ามีแค่2ไหนลอง skill 1ดูโอ้โห เฮ้ย อะไรวะ anti เวทมนต์อุ้ยปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยกูกลายเป็นเพลิงสีฟ้า อาซีอันนี้คือ skill 2นะฮะโอ้โห อย่างเฟี้ยวเลย เมื่อกี้เพลิงสีฟ้าใครนะครับไม่น่าจะใช่ของกูแต่ว่ามันแบบมันดูคล้ายๆกับของเรานะครับปึ๊บเดปั๊บปั๊บปั๊บ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมันดูดเพลิงกูเข้าไปเว้ย ผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมเหมือนมันดูดเพลิงเข้าไปไหนลองใหม่ดูดให้กูดูหน่อยโอ้นี่ไงอ๋อไม่ใช่ดูดนะครับไฟมันกลายเป็นสีฟ้า skill 2มาแล้วครับโอ้โหไม่โดนว่าวจบกันทีนะครับแปลงร่างแล้วก็ ใช้ <laughs> skill ได้แค่นี้โอ้โห เดี๋ยวฆ่ายูโน่ก่อนยูโน่อยู่ไหนวะเมื่อกี้ใช้ skill ใส่กูนี่ไงยูโน่ไหนยูโน่ โอ้ง โดนไหมวะไม่โดนใครเลยโอ้ยเจริญเอ้ยยูโน่แปลงร่างเยสแต่รู้อะไรไหมกูคือผู้ใช้กาลเวลา <laughs> นี่นะครับสามารถผนึกยูโน่ได้ด้วยนะครับโคตรเฟี้ยว อันนี้คือพลังของจูเลียสนะครับเวทมนต์เวลา อันนี้ก็ปั๊มบอทอยู่ได้เล่นแม่งแหละเวทมนต์เวลา <laughs> นี่นะครับผนึกโอ้ยอย่างเกรียนอุ้ยผนึกแล้วระเบิดไอ้ขี้เกียนเกิน โอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เมื่อกี้โก้กูผนึกมันไปแล้วนะฮะ มันใช้ skill เร็วกว่ากูอ้อย งั้นก็ผนึก <laughs> ฮึบนี่นะครับกระโดด ตีไงนี่ผนึกนี่ ผนึกจนกว่าพลังแปลงร่างมึงจะหมดนะฮะ เอาละครับรุมยูโน่กันดีกว่าโอ้ย ราชาเวทมนต์อ๊บปั๊บปั๊บนะครับแล้วมึงได้ skill อุ้ยผ่านมิติสู้กับยามิ skill 1ฮึบ หยุด หยุดแล้วก็โดนกูตีไงน้องเอ้ยต่อไปมาตีไม่เข้าอะ skill 2นี่ข้ามเวลาแล้วก็ไปเสยมันโอ้โหมันเร็วจังวะ skill 3ที่เหมือนเป็นการผนึกนะครับแล้วก็เอาระเบิดลงหัวแต่ว่าถ้าไม่โดนก็จะเป็นแบบนั้นนะครับ skill 4นี่กระโดดลงพื้นไงล่ะโดนกูต่อยแน่แน่ไหนขอผนึกหน่อยสิอย่ายุ่งกับกูเอ้ยไม่เข้าทำไมวะ หืย skill 3นี่โดนเต็มๆนะครับโดนลงหัวลงหัวลงหัวถือว่าเจ็บเลยใช่ไหมล่ะนี่แน่ กูข้ามกาลเวลาแล้วเว้ยน้องนี่โดน cancel รู้สึกไงล่ะดูผนึก <laughs> นี่นะครับ มันจะใช้ skill นะครับโดนกูผนึก กูต่อให้มึงแปลงร่างเลยไงกูไม่ต้องแปลงร่างกูสามารถสู้มึงได้อยู่เนาะนี่โดนหูเกรียนมากเว้ยโดนเวลา คือถ้า1-1มันเกรียนมากเว้ยกูชอบเลยความเกรียนอันนี้ความเกรียนอันนี้กูชอบมาก กูชอบมากผนึก เรียบร้อย <laughs> เกรียนเกรียนเกรียนนี่ชอบ นี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็แปลงร่างได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเก็บเกรดก่อนที่จะมากดไข่ ทำมา มาแล้วครับจูเลียต โซกะโซกะ โซตาโมนามาแล้วครับคุณผู้ชมครับเริ่มกันที่ skill หนึ่งเลยทำเวลา <laughs> นี่นะครับเวทมนต์เวลา อะไรเนี่ย กูนึกว่ายูจิจากมหาเวทผนึกมารอะไรเนี่ย skill สอง ไม่เฟี้ยวเลยโอ้โห skill สอง ต้องจับเพื่อใช้โอ้โหแล้ว cooldown อย่างนาน คือผมไม่ คือ skill แต่ละอย่างคือเป็นการจับหมดเลยนะครับคุณผู้ชมจับทุก skill เลยเว้ย กูไม่ชอบอย่างแรงเลย เอา เฮ้ย ไม่อะไรเนี่ยเอ้ยกูสาเก็บเกรดตั้งนานเอ้ย เจริญพรละญาติโยม